คุณคะ ใครก็ตามนะคะที่อยากเข้ามาในแบรนด์ครูตอนนี้ครูยังมีโปรฟรีอยู่นะคะขายฟรีค่ะรับกำไรฟรีๆมาหาทีมงานเอาวันนี้คุณไม่มีทุนแล้วใครบอกว่าคุณจะหาทีมงานที่มีทุนไม่ได้ คุณอาจจะได้นักธุรกิจมาเป็นทีมงานวันนี้คุณไม่มีทุนคุณเอาของเราไปโพสต์เอาภาพเราไปโพสต์ให้พี่ให้พวกเราเป็นพี่เลี้ยง คุณให้พวกเราเป็นพี่เลี้ยงจนกว่าคุณจะขายเป็นจนกว่าคุณจะทำเป็นจนแล้วก็พี่เลี้ยงขาทุกคนขาไปบอกเขาให้ถูกต้องด้วยนะว่าอย่าเคมนะคะการเคมคืออะไรการโพสแบบไหนให้เขาไปก๊อปเอาง่ายกว่านะคะเราขายกันแบบง่ายๆรวยแบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะคะก๊อปอย่างเดียวเลยก๊อปไปโพสต์เพิ่มชื่อคุณอะไรแบบนี้ค่ะที่สำคัญนะคะเรามีโปรอ่าให้คุณมาโพสต์ขายฟรีถึงสิ้นปีไม่ใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียวเราส่งให้เราส่งให้เราเป็นพี่เลี้ยงให้เราแพ็คของให้คุณอะไรให้คุณหมดทุกอย่างเลยแล้วคุณก็เอากำไรส่วนต่างไปเอาส่วนที่เราจัดโปรให้คุณไป คุณไม่ต้องหวังเงินสิบยี่สิบเหมือนครูอะค่ะ กำไรหลักสิบจะรวยได้ไหมวะ ครูไม่ได้คิดตรงนั้น แต่ครูคิดว่าเมื่อไหร่ที่ครูได้นักธุรกิจมาร่วมลงทุนหลักพันหลักหมื่นหลักแสนชิ้นหลักล้านชิ้น คูณสิบไปเลย นี่คือสิ่งที่ครูค่ะคิดมาตั้งแต่วันที่ครูเริ่มทำธุรกิจวันแรก แล้วคุณล่ะ โอ๊ยกำไรสิบบาทยี่สิบบาทเมื่อไหร่จะรวยถ้าคิดแบบนี้ฝันไปเถอะว่านักธุรกิจจะทำงานกับคุณเพราะใจคุณมันป๊อดมากความคิดคุณมันเท่าหางอึ่งแต่ถ้าวันนี้เฮ้ยนพเก้าเขากำลังขายดีของเป็นล้านล้านชิ้นไม่พอขายนี่แหละเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะโดดเข้ามาตอนนี้ แล้วคุณก็จะดูดนักธุรกิจค่ะเข้ามาเป็นลูกทีมคุณดูดนักธุรกิจมาทำงานกับคุณแล้วคุณก็จะรวยกับนักธุรกิจนั่นแหละคุณก็จะรวยกับทีมงานที่มีทุนนั่นแหละทีมงานเปิดห้าร้อยคุณก็แปะยอดไปกับเขาทีมงานเปิดพันอมแม่เจ้าคุณก็แปะยอดไปกับเขาแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็รวย นี่คือระบบธุรกิจครอบครัวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่เคยให้คนตัวเล็กยิ่งเล็ก ครูจะปั้นคนตัวเล็กให้ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าเล็กในแบรนด์ครูค่ะคนไม่ใช้ทุน พี่แต๋วไม่ใช้ทุนสักบาทเดียว อาร์ตไม่ใช้ทุนสักบาทเดียวแต่ไปได้ลูกทีม เป็นระดับแบบ ไปได้ลูกทีมที่เป็นระดับแบบเจ้าของธุรกิจไปได้ลูกทีมอยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้เป็นไงคะพี่แต๋วเอ่ยอาร์ตเอ่ย ปังมาก จับกำไรกันหลักห้าหกหลักไปแล้ว แล้วคุณจะรออะไรรอให้พร้อมรอให้มีตังก่อนรออุ้ยกำไรยี่สิบบาทเมื่อไหร่กูจะรวยคุณก็นั่งอยู่ตรงนั้นละค่ะ ถ้าคุณไม่เดินหาโอกาสหาความรวยคุณก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ตอนนี้ความรวยมันไม่ได้มาในช่องทางสิบยี่สิบบาทแต่มันมาจากการที่คนมีทุนค่ะ ติดต่อคุณไปไปเป็นทีมงานคุณเฮ้ยสนใจในตัวคุณเข้าใจหรือยังคะเข้าใจสิ่งที่ครูพูดไหมหรืออยากรวยเร็วๆก็ลองเปิดบิลค่ะตอนนี้ครูมีโปร เป็นโปรโบนัสให้แค่เฉพาะถึงปลายปีนี้เท่านั้นนะคะให้แค่สองเดือนนะคะพฤศจิกากับธันวา ซื้อชาหนึ่งร้อยกล่องนะคะ ครูมีแถมให้สิบกล่องทันทีนะคะซื้อกับใครก็ได้ค่ะเขามีของแถมให้คุณทันทีสิบกล่องซื้อชาหนึ่งร้อยแถมสิบไม่เคยเกิดขึ้นในแบรนด์ครูมาก่อนนะคะนี่เป็นปีแรกค่ะที่ครูจัดโบนัสแบบเลี่ยราดมากจัดโบนัสแบบตาแตกไม่แหกตาแน่นอนนะคะแจกคือแจกจริงค่ะแล้วไม่เคยแจกแบบนี้มาก่อนคุณค้าส่วนใหญ่ซื้อพันนะคะแถมห้าแถมสิบแต่ตอนนี้ซื้อร้อยแถมสิบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอยู่แล้วค่ะเพราะของเราไม่พอขายไม่ใช่ที่เรามาแจกเพราะของเราเหลือนะคะไม่พอค่ะ ถามพี่ลุงพี่ป่านได้เลยเพิ่งโทรคุยกับโรงงานนะคะคือแต่รับรองค่ะไม่ผลิตมาแข่งลูกแน่นอนเพราะเราจะมาช่วยลูกเราอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอหรือยังเพียงพอหรือยังที่ครูมาช่วยคุณเบอร์นี้ที่ครูและผู้บริหารมาช่วยคุณเบอร์นี้คุณพอใจกันหรือยังเนาะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะใครไม่มีทุนใครมีทุนลองทักถามเข้ามานะคะทุกคนในที่นี้พร้อมเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณถ้าคุณมองดูแล้วชอบเขาชอบการทำงานชอบการโพสต์ชอบโปรไฟล์เขาลองทักถามเข้าไปค่ะนะคะเขาจะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณตลอดเส้นทางเลยเขาจะมีภาพมีวิดีโอมีการสอนคุณแบบง่ายๆไม่ต้องมานั่งเรียนจนตาเปียกตาแฉะเขาจะบอกคุณเลยว่าเอารูปไปลงเลยนะโพสต์แบบนี้นะตอนนี้มีโปรนี้นะตอนนี้มีรูปนี้นะเข้ามาในห้องนี้นะมาดูตรงนี้นะเขาจะบอกคุณหมดเลย ทำแบรนด์ครูต้องแค่คำว่าง่ายๆและสบายๆนะคะถ้าใครชอบยากๆวุ่นวายไปทางอื่นเพราะที่นี่ไม่มี ทำงานกับครูท่องไว้เลยค่ะง่ายๆสบายๆรวยไวและรวยงงท่องไว้ค่ะถ้าท่องไว้แค่นี้ทำได้มาค่ะมาเดินไปกับครูนะคะ